ค่ะ
ครับถ้าถามว่าความรักคืออะไรนะครับ ในส่วนตัวแล้วผมคิดว่าความรักคือ สิ่งที่มนุษย์เราควรจะมีไว้กับตัวครับ ไม่ว่าเราจะรักอะไรก็ตามครับ รักที่เกิดจากความใกล้ชิดระหว่างคุณพ่อคุณแม่ เกิดจากกันระหว่างลูก หรือว่าจะเป็นรักที่เกิดกันระหว่างเพื่อนฝูง เป็นแฟนหรือจะเป็นใครก็ตาม รักในหน้าที่การงาน รักใน การทำกิจกรรมรักในกีฬาที่ตัวเองชอบนะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นความรักที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ย มีความสุขแล้วก็เหมือนกับ อิ่มเอมเอิบอิ่มกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะฮะ ทำให้ร่างกายเรามีความสุขแล้วจิตใจก็จะดีขึ้นด้วยถ้าเรามีความรักนะครับผมความรักจะนำมาซึ่งความเมตตานำมาซึ่งความเอาใจใส่และก็ความเข้าใจครับ
แล้วพี่ Nadech รู้สึกยังไงคะเวลามีความรัก
รู้สึกไงเวลามีความรักรู้สึกแบบนี้แหละครับผม
อ่า
<laughs>
ค่ะสำหรับ Yaya นะคะ Yaya คิดว่า ความรักมันเป็นอะไรที่ สวยงามค่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตเราเติมเต็มเหมือน ถ้าเราไม่รู้สึกว่าความรักคืออะไรชีวิตเราก็จะไม่คุ้มที่เรามาอยู่บนโลกนี้ก็คิดว่าความรักมันมีหลายอย่างก็มีความรักที่เรามีกับครอบครัวมีกับเพื่อนหรือว่าความรักที่เรามีกับ แฟนเพื่อนๆอะไรแบบนี้ค่ะแต่ aesthetic of love สำหรับ Yaya คิดว่ามันคือ the feeling of love คือเหมือนความรู้สึกของความรักค่ะว่ามันรู้สึกยังไง ความงามของความรักคือการที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขหรือว่ารู้สึก แบบเติมเต็มในหัวใจมันแบบอุ่นโออะไรแบบนี้ค่ะโอ้
โอเคค่ะ
ก็ นั่นแหละค่ะ aesthetic of love สำหรับ Yaya นะคะก็คือ the feeling of being in love